มาเบิ่งสิเปิดหยังให้เบิ่งโอ้ย
โอ้ ผึ้งทหารครับพี่น้อง
พี่ เป็นเงาเป็นกอเลย
อยู่หนองจองเขาก็เคย
โอ้ย
สองดอกสามดอก
งามเลยเนาะ
เป็นเงาเลย
จ้ะ เสียงตัดขา โอ้ย
น้ำมันก็มันก็มีวิธีต้ม
นี่เป็นจุกเนาะ เอานี่ น่ะเฮ้ย สี่ นี่ละเนาะใหญ่สุด เรียงลาดฟาดเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเสริมหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้ก็พาเขา ป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่ครับผม
มาพบกันในวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มาไม้เก่าไม้เดิมจ้าป่าบ้านสังหอมตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี
แม่ครับผม
เมื่อวานเฮากับมาเนาะตะกองเนาะ
แม่ครับผมว่าจะเก็บเห็ดละโงกต้องพอแล้วนะไม่น้อยเนาะ
วันนี้มาลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิโศกสิมานบ่สิทันเพิ่นบ่เนาะตะกอง
แม่ครับผม
ไปไปลุ้นนำกันจ้า
ไปกันเลยครับผม
แรกแหกหมานของเรา
ถึงได้ค่าได้เนาะ
แม่นจ้า บดดินเนาะ
แม่ครับผม
ดอกหน่อยจ้ะ
ไปดิ
มองนี้เคยดอกใหญ่ดอกงามเด้ มองละดอกเนาะ
แม่ครับผม
บดดินก็ได้ หน่อยแฮะ ดอกน้อยคักเนาะ
แม่ครับผม
คือ ว่าอะไรเพิ่นแห้งนี่ ก็เลย บ่ ก็ถือมองดอกบ่ค่อยงาม ปานใด ผึ้งขมขาลายจ้า หรือว่าเห็ดผึ้งหวาย
ต้องไป เก็บไปพี่น้อง อะไรวะ
นี่ มันก็แนมหยาคือกันอยู่เด้
เป็นมืดเลย
จ้ะ นี่ทางหลังเฮา
ตัวนี้ไม่น่าดอกหน่อย
ไป
ทีนี้นี่ดอกไหนแม่
นี่บ่
แล้วก็ค่อยไปน้องเก็บดอกไหน
อู้ขาบ่ได้เลยได้แต่ดอก
นี่ดิ
เป็นหมูนี่แหละเนาะ
นี่ครับผม นี่แม่นเห็ดบ่นะ
หึโนแม่
กล่องมาเจอ มีดอกนึง
ดอกน้อย
หน่อยก็ฟอแล้วนะพี่น้อง
บ่ฟอ แต่ว่าดินเริ่มแห้งเนาะ
แม่ครับผม
ส่วนนี้ฝนบ่ตกบ่ที่ตั้งแต่กัน
คนมาตกใส่ นี่นะฝนสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่จังได
แต่ว่าครึมๆเด้อ
สิตกบ่แค่นั้นแหละ
เจ้าของเพิ่น
ของตาคือเก่าครับผม
สายตา มื้อนี้ เป็น
เบิดแล้วบ่
แดงขาลายจ้า
แมงซีก็หวายแล้วนะครับพี่น้อง
แดงสีเบิดแล้ว
ออกรุ่นหมูแล้วเนาะนี่เนาะ
คืออยู่ ขาก็บ่งามจ้ะ แดงขาลายจ้า บดดินจิ๋ว นี่ นี่ออกก็เม็ดเผิงอันนี้เลยนี่
เพิ่งคมบ่
จ้ะ
ออกจมูกแล้ว
เห็นบ่ ดอกน้อยๆจ้ะ
แนมบ่เห็นแล้วแบบนี้ หน่อยแห้ง
อืม
เหงาแต่ละ
มีเหงาอยู่หาดอกน้อยเนาะ
ดอกบ่ใหญ่ แต่เราเก็บเหงาใหญ่ๆ
พี่ มันพี่ก็มีอยู่ โอ้โอ้ย อืม สิละเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เลือกเอา เลือกเอาเลือกเอา นี่ดิ
ดอกสันนี้นะ
จั่งซี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ น้อยแรงก็
เก็บยากเลย มาได้ปะ
ละโงก บาน
ไงนี่
แม่นจ้ะ
วานก็บ่เห็นเนาะ
<laughs> บานมื้อเช้านี่ละนั่น
แม่นครับผม
นี่ยังไคแน่เนาะ
แม่นครับผม
บดดินจ้ะดอกงาม ทางทาง
แมงซีเนาะ
จ้ะ โอ้โห อาวุโสแท้
ถือว่าซื้อนึงหน่อยออกมานี่หลายมือแล้ว
เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง นี่ แม่นนี่นี่นั่นอีหลี ขาวๆนี่พี่ ก็แม่น ไข่นี่โผล่แล้ว กันอีกจ้ะ เปียกขึ้นบ่แม่นเห็ดเพาะ ก็แม่น ละโงกหมองเก่า เป็นไข่เนาะตะกอก
แม่ครับผมว่าเป็นไข่หน่อยแห่งที่เป็นดอกพู
หวานบ่ จ้ะ หวานบ่โผ วันนี้โผจ้า แกงกินเรียบร้อย
แกงกระแสบครับพี่น้องเมื่อวาน เสร็จแรกปี
เห็ดละโงกเนาะ
แม่ครับผม เรื่องนึงเขาหามาเนี่ยก็บ่ค่อยได้แกงกินเพิ่นใดครับพี่
อ่ะ ลบอุ้ย
โดนๆเทื่อนึง
ไข่นี้ก็เป็นยังไง แม่นของแท้เลย สาม
มันกำลังเห็นเป็นขาวๆแม่นบ่ตุ่มๆขึ้น
ไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง รู้เขาเป็นจูมก็คือสิบ่เหลือเพิ่นละเนาะ
เหลือดอก
แค่นี้ก็อยู่เล็ก แต่ว่ามันเฮ็ดเพาะ เฮ้ยเมื่อวานนั้นถ้าบ่เก็บคือสีงามเนาะ แต่ว่าก็บ่เหลือคือเก่าล่ะ
ไปเลยครับพี่น้องเก็บเก็บไปเก็บเลย
ใส่ ใส่ตะกร้า
มีแม่นบ่
แม่นบ่
หรือว่าเป็นเชือกแม่น
แม่นตัวละโอ้บ่แม่นเฮ็ดเพาะ
เป็นขาวๆ
แม่นอยู่จ้า
เอาท่านพอจูมเพิ่นครับพี่น้อง
แม่น กำลังเริ่มเนาะแต่ว่าดินมาแห้งก่อนจ้ะ
แม่ครับผม เบิดแล้วบ่
แล้ว นี่สงขาลายนี่
เอาคือกัน พี่น้อง
เอาแล้วเนาะ ดอกงามแห้ง ถิ่มาเบิ่งโอ้นี่ดิ
มันเป็นโจมเลยเนาะ
จ้า พี่พี่ พี่หน่อยเปิดไว้ พี่ พี่ พี่พี่
แม่นเบิด
แล้วก็ตัวส่วนหาตาเฮาก่อน
เนาะ มีอีกว่าฟัง
เด้อ
ตรงนี้หน่อยเนาะกำลังโคเล่น
จ้ะ กำลังเมื่อวานบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผมดินก็
เมื่อวานเฮาก็มา
ดินก็
ดินซุ่มอยู่
ชุ่มดูครับพี่น้องบ่ถือว่าแห้งครับผม แห้งแต่หนาเพิ่นน้อยดินก็ได้
จ้ะ
อาจจะออกทัวร์นะไม่หน่อยเนาะแต่เขาก็เก็บอยู่นี่ครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยสิพาลงมือครับผม
เออ เป็นหมูอยู่เนาะ
หวายเนาะ
จ้ะ ผึ้งไว้ผึ้งขมขาลายนี่นะอยากได้แต่จังสิ เอ้ย เห็นไหม นี่ละโงกก็เห็นซ้ำนี่ล่ะ
มันจะไข่ไปเนาะ
นี่ จ้ะ ดอกนี่ นี่ นี่เด้ แม่น ดอกอ่อน อ่อนกะ
สีมันก็สิอ่อนไปนำเนาะ
เป็นหมูเลย พี่น้องก็หลายเฮ็ดก็ห่างเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดเริ่มห่างแล้วจ้ะ
กำลังได้เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณอาทิตย์ <laughs> ฝนบ่ตกมาใส่เห็ดอีกสักครับพี่น้อง
อืม ฝนบ่ตก
มันสิแล้งบ่ปีนี้
จังหวะเด้อ น้ำแห้งเลย เรียงลากฟาดเลย ล้างหอยอีกอันนี้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
อืม เต็มตาหน่อยแล้วครับพี่น้อง
มือนี่ เป็นเห็ดรวมๆเลยเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยเนาะขาคือว่าขาสารอาหารแห่งเห็ดปีน
อือ ป๊าดพี่น้อง
โอ้โห
เห็ดผึ้งทหารเนาะพี่น้อยเนาะ
เห็ดผึ่งทหาร เคารพธงชาติ
อืมสีดอกตุ่มๆใหญ่ๆ
จ้ะมันมีรสชาติขมนิดๆเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อเบิ่งสิเปิดยังให้เบิ่ง โอ้ย
โอ้ ผึ้งทหารครับพี่น้อง
พี่ เป็นเงาเป็นกอเลย
อยู่น้องจองเขาก็เคยเก็บเนาะพี่น้อยเนาะ
ต้องจองน่ะสิ
ออกดอกสีเขียวๆเนาะ
เขียวกว่านี้ โอ้
พี่น้องจุ่ม หมู่เดียวด้วยนี่พี่น้อง
หมู่เดียวพี่พี่พี่ นั่นนี่เห็นบ่
นี่ก็แม่นบ่
เห็นนั่นดิ
โอ้ยนี่ไงมีน้อยเพิ่นก็มี
นี่
มันจะสูงงามๆพี่น้อง
นี่ นี่หันอีกนั่น ในจุ่มนี่เบิ้งที่มีจักดอก หนึ่งสอง โอ้ย
สองดอกสามดอก
สอง สาม
มีตุ่มใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้ยถ้าเป็นเห็ดเผิงเขานี่
ใหญ่ๆขาอวบๆเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
มันเป็นเห็ดเผิงเขานี่เนาะ
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ย
เดี๋ยวมันให้สกินไปเบิ่งอยู่เฮ็ดของเขา เก็บแถวนี้เขาเนาะพี่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ไก่ โอ้ยกำลังงามเลยเนาะ
เป็นเงาเลย
จ้ะ เสียงตัดขา โอ้ย
พี่น้องบางคนเขาก็มีวิธีต้มบ่ให้ บ่ให้เพิ่นขมเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้า อืม
ขมก็สิ
อืม
ขมคล้ายเห็ดขมทั่วไปครับผม
คือกันหลายกับเห็ดผึ้งขมแม่นจ้ะ
ต้มน้ำมันออกได้หลายนะพี่น้อง
พี่เอาทางนี้ งามแฮงเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามเป็นตาอ่อนซ้อนแฮง เห็นบ่ ดอกแน่นแฮง ฟังเสียงกัดขานี่ชับๆเลย หมู่ใหญ่แฮง
มวยไกลกันนะครับเนาะ
ว้าย
เอาออกอยู่ทางหลังเนาะ
หมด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  ใหญ่ๆกันออกมาเนาะ
นี่ครับผม เห็ดผึ้งแดงข้างไหลก็เริ่มห้างคือกัน
จ้ะออกบ่หลายรอบแรก อุ้ย คือเห็ดผึ้งเหลืองเนาะ
นี่ครับผม
ทหารนี่บ่มีหมู่เนาะ
นี่ครับผม
ทหารเนาะ มื้อนี้เราคือได้แต่ขม
ผมก็เอาครับพี่น้อง
ๆจ้ะ
ได้เห็ดดอก
อู้เหยียบ ใจร้ายมาก ผึ้งเขานี่แกงแซ่บ บ่ว่าสิเป็นผึ้งเขาหยัง
ก็คือว่าเห็ดผึ้งเขาจะมือนั้นมันเนาะ
จ้ะ
บ่หรอ
เป็นไร
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง แดงขลายครับผม
ดินจ้า
ว่าออกเป็นเหงาแล้วไม่หน่อย
นี่ ออกดอกน้อยๆแห้งๆ
เอาเมฆเอาไปจังไดเนาะ
น้องเมฆก็ออกอยู่ดอก
พิงข่าวออกกันเนาะบ่ทันท้ายเนาะ
พี่กัน จ้ะ
เก็บไปหน่อยนึงครับ
อันนี้ดอกนึงเนี่ย ชึบ ใช่แล้วเนี่ยใส่เนี่ย ดอกน้อยหลาย
อืม
ซองหาจ้ะ ว่าแม่นเห็ดเผิ้งแดงหน่อยเนาะ หมองที่เราเก็บใหม่ๆ เด้โอ้ดี
ลงสันลงมุมครับพี่น้อง
มีอีกไหม
นี่ไง
จักดอกอะไรอยู่
สองดอกอยู่ในดอกนึง อะไรบ่
นี่บ่ นี่หน่อยตัวนี้ มันซุ่มเนาะ คือดอกงาม ดอกนี้คันเฮ็ดอันนี้นี่คันมาแต่ตีห้านี่บ่เห็นเหยียบเลย นี่มีอีกสองจ้า
แม่เจ เจหน่อยๆเพิ่นยังมี
นี่ กำลังเนาะ
แม่นครับ กำลังเริ่มโผล่
แม่
พี่น้องตอนนี้ก็หาโง่ลงมาทางไก่ทางเสือออกเมื่อแล้วครับผม มารอเบิ่งเห็ดบดดินนะไม่น้อยนะ
จ้า
กลางเสาเฮาขึ้นไปเบิ่งเห็ดเทิงๆสักก่อนว่าจะเรียกว่าก็ไม่น้อยว่าจะสิกลับมาเล่มนะไม่น้อยเนาะ
แม่น
แต่กำลังโผล่แล้วพี่น้องว่าท่านได้ดอกใหญ่ปานใด
เอาขึ้นมาหมาอีก
ฝนก็คือ บ่น่าสิตกลงมาซ้ำเนาะไม่น้อยเนาะ
เสียงจังปัง
แม่นครับผมถ้าบ่ตกเนี่ยก็คือเห็ด ก็เพิ่นก็สิบ่ฟื้นขึ้นนะพี่น้อง อากาศเพิ่น มีแต่ร้อนอย่างเดียวเนาะมันบ่ซุ่ม
จ้า
ต้องซุ่มน้ำร้อนน้ำครับพี่น้องอุณหภูมิจั่งสิได้เห็ดมันจั่งสิออกครับผม ค่ะเป็นย่างเลาะไปเบิ่ง เห็ดบดดินเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แนมหาก็ยากดอกน้อยเนาะพี่น้อยเนาะ
ดอกน้อย
ครับพี่น้องก็ถ่าลุ้นกันเบิ่งครับผม ว่าเฮาสิมานพอได้ออกบ่เนาะเห็ดบดดินนี่เนาะพี่น้อยเนาะ
จ้า
แต่ว่าเห็ด ตอนนี้เฮาก็ได้แน่แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าสิเป็นเห็ดขมหลักๆเป็นพี่น้องพี่น้องมึงนี่
ไม่มี นี่
จะเป็นเห็ดผึ้งหวาย
เดี๋ยวแต่คม
กับเห็ดผึ้งทานเนาะ
แม่นจ้ะ
จะเป็นเห็ดแดงนะครับพี่น้อง
แดงมื้อนี้บ่พอบ่หลายเนาะพี่น้องเพิ่นมา
แม่ครับผม
ก่อน
นะครับพี่น้องถ่าลุ้นกันต่อครับผม ว่าเฮา อันนี้นี่เฮาสิมานหลายบ่ ไปกันเลยครับผม
มาเอาเห็ดหน่อยเห็ดจิ๋ว หน่อยหลายจนบ่โฟกัสเนาะ พี่ เพื่อน อู้ ดอกเห็ดเคยเก็บดอกหน่อยปานนี้จักเทื่อเด้อเห็ดบดดิน
เคยเก็บแต่พอแบบเป็นเงาเป็นเงาเนาะ
แม่นติ ตกแต่แรกๆฝนก็ได้ พอเห็ดออกมาก็เศร้า
หายไปเลย เลยออไปเลยเห็ดกำลังสิใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่ครับพี่น้อง
แม่น เก็บเป็นไว้กำ
ไปเลย
เด้ ดอกเห็ด
น่าสงสารครับ
จ้ะ มันมีฝน
แม่เอาได้ป่ะ
แต่ก็ฝนมาอยู่นี่ฝนห่วยๆมาอยู่ใช่ล่ะ
เด้ เอาได้อยู่ดอกน้อยแห้ง
โอ้ย โอ้ยละลายในมือเลย
อืม
หน่อยบดเปื่อย
เปื่อยป่ะ
จ้ะ
เก็บได้ดอกได้เต็มยุบมือหน่อยพี่น้อง
นี่ละเนาะใหญ่สุด
เก็บมากำลังเด็กเก็บเป็นหมูนี่แหละครับพี่น้อง
เป็นจุ หมู่หนึ่งนะนะ
แม่ผม
แต่ว่าดอกซ้ำนี่ก็ไข่ก็บางหัน <laughs> หน่อยแห้ง
อันอันนี้ถือว่าบานเลยนี่ครับพี่น้อง
แม่น
บานเต็มที่เพิ่นแล้วแหละ
มองเพิ่น บ่งามเนาะ
แม่ครับผม
มองดอกบ่งามจ้ะ เป็นเงาเลยบ่แม่นเห็ดเข็มบาดนี้
ออกห่างๆคือกัน
จ้ะ
ย่างมาไกลแต่ไปขอเนาะ
นี่นะนี่นะนี่นะ
นี่ดอกสำนีพอดีแล้วมันน้อยเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆเพิ่นจะเป็นจังซี่ดำปึ๊ด กำลังเริ่มออกเนาะเห็นห่างๆจ้ะบ่
ห่างอยู่ดีครับพี่น้อง
บ่ทันหนาจ้ะ
นั่นคือบอกแบบนี้
ออกข้างทางแล้วนี่ อืม แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ดอกดำดีจ้ะ กับดอกสมุนเพิ่นปิดไว้ซะนี่ งามคักเนาะ
แม่นครับผม
จังสีแม่พี่ หวยคือว่าสัตว์ยับเข้าไปอีก เพิ่นดอกน้อย ว่าเป็นเห็ดหอม เห็ดเข็ม
ของโฟกัส ดอกน้อยหลาย
พี่ กล่องบอกสิโฟกัสอีหยังดีเนาะ พี่ จุ่มเป็นเงาอยู่เนาะมองนี่ คนบ่ทันพอเพิ่น อือ แกงแสะหนึ่งแสะ ดอกใหญ่ๆกว่านี้นะหนึ่งจำแจว
ก่อยก็ได้
ก่อยเนาะ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม โอ้ยดอกนี้คือหลง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบิ่งแน่ หน่อยแห้ง เอาบ่ได้คิดว่า คือใบตองบ่
ที่กลมกลืนนะพี่นะ
นี่เด้ ดอกน้อยบ่กล้าย่างเขาเลยนี่ย่านเหยียบเพิ่น พี่ ในผลเฮา แต่ดอกนี้เนาะ เปลี่ยนมุมเขา อืมแต่ว่าไข่แต่เพิ่นก็ขายาวแหน่อยู่เนาะ ขี่รถจนอ้อมถีบ
ไปบักสูงกลับมาแถวนี้คือเขาแล้วพี่น้อง
ก็มาเก็บเห็ด ของเก่า อืมนี่แม่นแน่เนาะ
อืม
นี่ มองละดอกก็พอยางอยู่ดอกไง
นั่นไงเนาะ
ใช่ล่ะ
นี่
นี่ นี่ก่อน
เป็นคนละดอก
ดอกงามเลยจ้ะ เฮ้ยเป็นหมู่อยู่เนาะหมองนี้เนาะ
แม่ครับผม
บดดินจ้า เอ้ย พี่พี่
อืม
เอาพี่ก่อน อืม เอาเขาไปทำกันมาตะเกาะ
ใหญ่ครับพี่
นี่แม่ แม่นเห็ด
เป็นไง อืม เดี๋ยวไว้ทีหลังผม
จ้ะแล้วกันอันนี้ทั้งหลังถอยกล่องออกไป โอ้โห ดอกงามเนาะ
นะครับผม
ทางไหน
อันนี้ครับ
ทางยาวเลย
ยาวเลย
ไปเด้อ
กำลังเริ่มบานเลย
ไปเขาทางพี่
บานแล้วนะครับ
โอ้ยบานนี่แหละ จังขาพี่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 
เอาไปแล้ว อันนั้นครับสำหรับแอนมุมครับผม
จ้ะ
หกแห้ง
อืมนี่นะจะงามเนาะ
นี่ครับผม
จ้ะ เอานี่ น่ะ ได้เลย นี่เป็นจุ่มเนาะ ได้อยู่จ้า
ไปครับ ไปมานะครับ
นี่ บ่จ้า
บ่ได้เลยครับ
เห็นบ่
ไม่ได้
อ๋อ มันลีอยู่ตรงนี้เอง ผึ้งบด หรือบดดิน กล่องจนบ่โฟกัสเนาะ
ดอกไม้อะไร
ดอกหน่อยหลาย อืม เดี๋ยวดูทางเงาแม่
น้ำแม็กซี่ น้ำแม็กซี่รันเสียงหัวแล้ว
อืม บดดิน สิ่งเฮ็ดที่รอคอยแต่ว่าที่เขาเก็บนั้นบ่แม่นดอกจั่งซี้เด้อปีกายเนาะ
แม่ครับผม
ดอกงามกว่านี้อยู่ โอ้ย จับผิดจับถูก ก็นะ เอ๊ะแปลช็อตตั้งไหน เอ้ย สี่ป๊าดนี่ดินสุ่ม งามแฮะ เฮ็ดเข็ม เข็มเถาะ ได้ละ
หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานมันในห้องครับผม
จ้า
จะได้พาพี่น้องกลับบ้านนะครับ
จ้าตาเนี่ยนี่เห็ดบดดินเนาะตะกองเนาะแล้วก็มีเห็ดผึ่งแดง
แม่ครับผม
ทั้งไต่จ้ะเห็ดผึ่งแดงก็บ่หลายเป็นเห็ดรวมๆจ้ะมื้อนี้เห็ดผึ่งรวม
นี่ ครับผมมีใครเห็นละงกนั่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเฮาบ่ได้นี่หลายเนี่ยนับดอกใส่กันนี่เห็ดบดดินได้หลายกว่าหมู่ตะกอง
แม่ครับผม
<laughs> มันดอกหน่อยเนาะ
หนักหน่อยนะ
จ้าตานี่ก็เป็นเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งทหารเนาะเห็ดผึ่งทหารกับเห็ดผึ่งนี่แหละจ้ะเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ่งขมขาหลายหรือว่าเห็ดผึ่งหวายเนาะ
แม่ครับผม ครับสมัครได้นี่ที่มีแต่เห็ดขมเนาะ
แม่นจ้ะ สำหรับผู้มักขมเนาะตะกองเนาะแต่ว่าไปต้มน้ำออกเพิ่นก็เซาขมจ้ะ
แม่นครับผม
แกงก็แซ่บคือเก่าจ้ะ
ก็ซื้อขายหน่อไม้เขาแล้วนะไม่ได้เนาะต้มน้ำขมออกครับผม
แม่นจ้ะ <laughs> ก็ถือว่ามาเนาะผลงานของเฮามื้อนี้
แม่นครับผม
เลาะโจ้นว่าจ้ะเห็ดก็ออกเป็นบางหม่องบางไม้เด้อจ้ะ
แม่นครับผม
แล้วแต่ผู้สิไปพ้อเนาะแล้วแต่ผู้สิหมานจ้ะ
แม่นครับ แต่อย่างว่าเห็ดแดงนี่ก็เริ่มไหวแล้วล่ะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะเห็ดแดงเหลืองว่าเห็ดละโงกบ่เห็นเนาะมื้อนี้เห็นเห็นบานหนึ่งแล้วก็หาหกไข่จ้ะ
แม่นครับผม ไข่ ครับผม
เพราะว่าดินเพิ่นแห้งจ้ะ
ฝนบ่ตกมาต่อเนื่องนำหน่อยเนาะ
แม่น อันนี้ก็คึมอยู่คึมคือทำท่าซื่อๆดอก บ่ตกคือเก่าละจ้ะอ่ะก็ถาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะว่ามื้ออื่นเฮาสิโศกสิหมานเฮ็ดหยังจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านจ้า
แม่นครับผม
เวลาพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตะกองเนาะก็ตามที่ให้เบิ่งเลยจ้ะเห็ดก็หลากหลายชนิดจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะ
แม่นครับผม
มิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าเฮาสิพาไปหาเห็ดหยังสิโศกสิหมานเห็ดหยังเนี่ยแล้วตะกองเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม